วิธีตรวจรัศมี 4 กิโลเมตร ใช้ดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท มีขอบเขตถึงไหน เช็คกันได้เลย จากกรณีพรรคเพื่อไทยประกาศนโยบายโครงการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ ซึ่งเบื้องต้นทางพรรคประกาศว่าจะเริ่มดำเนินการให้เสร็จสิ้นในช่วงครึ่งปีแรกของปี 2567 โดยหนึ่งในเงื่อนไขที่กำหนดก็คือ จะต้องใช้จ่ายในรัศมี 4 กิโลเมตร จากที่อยู่ตามทะเบียนบ้าน เพื่อกระตุ้นการใช้จ่ายทั่วประเทศ ไม่ให้กระจุกแค่ในตัวเมือง ทำให้คนเกิดข้อสงสัยว่ารัศมี 4 กิโลเมตรจากทะเบียนบ้าน หากวัดแบบคร่าวๆ จะสามารถไปใช้จ่ายร้านค้าได้ถึงไหนกัน ล่าสุดที่ Facebook เจธนวุฒิ ซึ่งเป็นนักพัฒนาเว็บไซต์แผนที่ ได้แชร์ลิงก์ตัวอย่างเพื่อตรวจรัศมี 4 กิโลเมตร ให้ผู้ใช้สามารถเช็คได้ว่ารัศมี 4 กิโลเมตรที่กำหนด มีขอบเขตครอบคลุมถึงพื้นที่ใดบ้าง พร้อมระบุว่าถ้าเงินดิจิมอนใช้ได้แค่รัศมี 4 กิโลเมตรรอบๆบ้านเรา จะใช้ร้านใดได้บ้าง และมีขอบเขตถึงไหน ชนบทกับตัวเมืองจะมีร้านค้าต่างกันเยอะขนาดไหน ไปลองเล่นกันได้ เดี๋ยวฟีเจอร์ต่างๆจะตามมาทีหลัง ขอปล่อยของก่อน ตอนนี้มีแค่โชว์ตึกกับต้นไม้แบบ 3D ถ้าเข้าไปในโมบายใช้ 2 นิ้วลากในการเปลี่ยนมุมและองศานะ